ผมเปลี่ยนมาแล้วสองรอบแล้วนะครับ
หลังคาใน สามสิบปีเนี่ยนะฮะเปลี่ยนมาสองรอบเลยเหรอฮะ
นะ ครับ สองรอบแล้วครับพอฝนตกหนักทีไรเนี่ยไม่สบายใจแล้วไม่รู้ว่าจะรั่วจุดไหนเพราะถ้าหากว่ารั่วมากฝ้ามันก็จะเสียใช่ไหมครับ
ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่สุขสร้างได้ by SCG ครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับแขกรับเชิญ พูดคุยกับไลฟ์สไตล์ของเขานะฮะ รวมถึงเปลี่ยนปัญหาบ้านให้กลายเป็นความสุขโดยผู้เชี่ยวชาญ SCG ครับ วันนี้แบมมาอยู่หน้าบ้านของครอบครัววัยเกษียณนะฮะ ซึ่งหลังจากที่เกษียณอายุราชการแล้วท่านก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการปรับปรุงบ้านมากยิ่งขึ้น มาดูกันครับว่าปัญหาบ้านจะมีอะไรบ้างนะครับ ให้สุขสร้างได้ by SCG จัดการครับ พร้อมแล้วตามแบมมาเลย แล้วตอนนี้แบมอยู่กับเจ้าของบ้านนะฮะคุณพี่นิพิษนั่นเองครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับครับ
บ คุณพี่นิพิษฮะทราบมาว่าเกษียณจากการทำงานเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับอยู่บ้านมากขึ้นไหมฮะหลังจากเกษียณครับ
พอหลังเกษียณมาก็ได้อยู่บ้านมากขึ้น
อ่าครับผมแต่ทราบมาว่าไม่ได้อยู่บ้านคนเดียวใช่ไหมฮะอยู่กับ
ครับ ครับ อยู่อยู่กับตอนนี้ที่อยู่ประจำก็อยู่กับภรรยาแล้วก็หลาน
ใครบ้างฮะ อ่าชีวิตทำงานมาทั้งชีวิตเลยหลังจากเกษียณแล้วมีแบบเบื่อบ้างไหมฮะตอนที่อยู่บ้านครับ
ครับครับ พอหลังเกษียณนะคือผมก็ยังทำงานอยู่พออยู่บ้านมากขึ้นเนี่ยก็ทำให้เห็นว่าเออบ้านที่เราอยู่เนี่ยสร้างมาตั้งสามสิบปีแล้ว
ครับ
นะครับหลายอย่างก็เริ่มทรุดโทรม
ครับ
แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องหลังคาเพราะว่าหลัง
อ๋อมีการทำหลังคาด้วยฮะ
ครับเพราะหลังคาเดิมนี่ผมเปลี่ยนมาแล้วสองรอบแล้วนะครับ
หลังคาใน สามสิบปีเนี่ยนะฮะเปลี่ยนมาสองรอบเลยเหรอฮะ
นะ ครับ สองรอบแล้วครับพอฝนตกหนักทีไรเนี่ยไม่สบายใจแล้วไม่รู้ว่าจะรั่วจุดไหนเพราะถ้าหากว่ารั่วมากฝ้ามันก็จะเสียใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งพอเวลาการซ่อมเนี่ยปัญหามีมากเลยเพราะว่าเราจะไปตามช่างที่ทำเนี่ยตามยากมาก
ครับ
แล้วเขาก็จะไม่ค่อยมาทำให้ต้องไปหาช่างอื่นข้างนอก
ครับ
ค่าใช้จ่ายมันสูงเพราะว่าเขาถือว่าเราขึ้นไปเปลี่ยนเองไม่ได้ก็ปรึกษากันว่าเปลี่ยนคราวนี้
อือฮึ
อยากได้ไอ้ที่นี่มันสวยเงางามข้อที่สองก็คือว่าเรื่องความทนทาน คือว่าไม่ต้องมาเปลี่ยนกันบ่อยๆนะอันที่สามก็คือคนที่จะมาเปลี่ยนเนี่ยขอเป็นมืออาชีพเวลามีปัญหาเนี่ยเขาสามารถที่จะมามาให้บริการคือมีการรับประกันบริการหลังการขายด้วยนะครับ
ครับผมโอเคโอ้โหจากที่ฟังมาแล้วคือเป็นปัญหาใหญ่มากๆแล้วก็เป็นโจทย์ที่เข้าใจได้เลยจริงๆนะครับและดีใจมากครับที่แบมได้เจอกับคุณพี่นิพิษในวันนี้นะครับเพราะแบมมาพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญพิเศษด้าน
ครับ ครับ
Roof Renovation จาก SCG
ครับดีเลยครับ
นะครับที่พร้อมจะตอบโจทย์นี้อย่างแน่นอน
ครับดีเลยครับ
นะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับผู้เชี่ยวชาญกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมพุทธิพงษ์ปานทอง ผู้เชี่ยวชาญจาก SCG Roof Renovation ครับ จากหลังคาบ้านเดิมที่เป็นกระเบื้องหลังคาคอนกรีตทั่วไป ที่มีการใช้งานกว่า สามสิบ ปี บางแผ่นชำรุด และมีสีหลุดล่อนสีซีดจางไม่สวยงาม รวมไปถึงการวางโครงสร้างหลังคาเดิมที่มีองศาไม่สมดุลทำให้เกิดน้ำรั่วในส่วนของหน้าบ้าน และกระทบไปถึงการเกิดน้ำซึมลงบนฝ้าในจุดต่างๆ ภายในบ้าน ซึ่งปัญหาเหล่านี้เรามีทางแก้ด้วยบริการรื้อเปลี่ยนหลังคาเก่าทั้งผืน หรือบริการ re-roof ครับ เริ่มจากการรื้อกระเบื้องหลังคาคอนกรีตเดิมออก เพื่อเตรียมพื้นที่สำหรับมุงกระเบื้องหลังคาใหม่นะครับ โดยบ้านของคุณนิพิษเลือกเปลี่ยนจากกระเบื้องคอนกรีตเดิมเป็นกระเบื้องหลังคา Exola รุ่นเกรส ซึ่งเป็นหลังคาเซรามิกทำให้ผิวหน้าเรียบเนียน ดีไซน์หรูด้วยรูปลอนที่แตกต่างทำให้มีเอกลักษณ์โดดเด่นไม่เหมือนใคร ที่สำคัญสีสวยไม่ซีดจางตลอดอายุการใช้งาน นอกเหนือจากการเลือกใช้กระเบื้องหลังคาคุณภาพเยี่ยมแล้ว การเลือกใช้อุปกรณ์หลังคา ก็มีส่วนสำคัญที่ช่วยทำให้หลังคาบ้านหมดปัญหารั่วซึมได้ ด้วยการติดตั้งชุดอุปกรณ์ยึดครอบระบบแห้ง DryTech System ที่จะช่วยป้องกันหลังคารั่วซึมได้ในระยะยาว การเลือกใช้ของคุณภาพควบคู่ไปกับทีมช่างหลังคาที่มีความเชี่ยวชาญ วินิจฉัยหาสาเหตุ และแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุด เพียงเท่านี้ก็จะทำให้ได้หลังคาบ้านใหม่ที่มีสีสันสดใส ดีไซน์สวย และแข็งแรงทนทาน อยู่ได้แบบสบายๆไปอีกนานเลยครับ
เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมซึ่งโอ้โห เชื่อว่าน่าจะชอบมาก ๆ นะครับ เพราะว่า SCG Roof Renovation ระหว่างที่มีการทำมีการซ่อมแซมเนี่ย เจ้าของบ้านก็สามารถอยู่ในบ้านได้ตามปกติ
ครับ
ถูกต้องไหมฮะ
ครับ ถูกต้องครับ
โอ้โห อยากให้เห็นภาพกันนะฮะ หลังจากเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย แบบมีภาพจากโดรน
ครับ
มาให้ได้ดูกันมุมสูงเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ
สวยไหมครับ
กระเบื้อง Excella Grace ของ SCG สวยงามมากครับ
ครับ
เนื่องจากว่าทำหลังคาแล้วในจะ renovate ทั้งที ผมก็จะติดโซล่าของ SCG ด้วยนะครับ
อ่าเด็ก solar roof ด้วยนะฮะ
ครับ อยากจะให้ข้อคิดกับคนที่อยากจะเปลี่ยนหลังคาบ้านนะครับ
ครับ
ก็จะได้ไม่ต้องมีปัญหาเหมือนที่ผมผ่านมา
ครับ
ที่เปลี่ยนไปแล้วสองรอบ ถ้าอยากจะดับได้กระเบื้องที่สวยทนทานก็อยากให้ไปปรึกษากับ SCG ดูนะครับ
อือหือดีเยี่ยมเลยนะครับ แล้วก็อุ่นใจมากนะฮะเพราะว่า SCG มีประกันหลังการติดตั้งสำหรับงาน
ครับ
re-roof ด้วย
ครับ
นะครับผมเนี่ยเห็นรอยยิ้มของทั้งสองท่านเห็นนี่นะเราก็จะไม่ต้องมาเปียกฝนไม่ต้องมามีปัญหาแล้วเกี่ยวกับเรื่องของหลังคาบ้านดีใจไหมครับ
ครับ ดีใจไหมครับ
ดีใจไหมครับ น่ารักมากนะฮะ ขอบคุณพี่ๆทั้งสองท่านมากๆนะคร
ครับ ครับขอบคุณครับ สวัสัดีครับครับ
บขอบพระคุณครับผม
อ้าวจ้ะ
นี่แหละครับ รายการสุขสร้างได้
เล่น
by SCG นะครับซึ่งอี
อ้าว สวัสดีด้วย
พี ต่อไปเราจะไปบ้านใครแล้วจะมีปัญหาบ้านอะไรบ้างนะฮะ รอติดตามได้เลยนะฮะแต่ว่าปิดท้ายรายการก็จะสร้างรอยยิ้มให้กับเจ้าของบ้านแบบนี้เสมอเลยนะครับ
ครับ ครับ
เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ วันนี้เราทั้งสี่คนลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายนะบ๊ายบาย
อ่า อ้าว บ๊าย อ้าวบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จักริน บ๊ายบาย